อันนี้เป็นแผลไหมครับแม่
จ้ะจ้ะ
แตกกี่เข็ม
อ่าสี่แผล ไม่รู้ว่าสี่แผล
แต่ตานี่ไม่รู้กี่เข็ม เพราะว่าตาเนี่ยเข้าห้องผ่าตัดเข้าไป
เพราะ ผ่า
เขาปิ้นข้างในออกมาเย็บ
อืม
เขาปิ้นข้างในออกมาเย็บ เอา
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เลย
ค่ะเพิ่งออกโรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ย
อืม แล้วหัวล่ะ
หัวก็มี
หัวตรงนี้อืม
อ่าเย็บสี่แผลครับแผลละเข็มครับ
เย็บนี่
เป็นรอยอะไรพี่ คิดว่า
ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรสลับ
เดี๋ยวหันหัวมันออกหันหัวมันออก
สลับมือ
สนับมือครับ
สลับมือค่ะ คนที่มันเกเรทำไมมันไม่ถูกต่อยไม่ถูกตี แต่กลับมาทำคนดีได้ยังไงไม่รู้ ไม่รู้มันทำด้วยอะไรใจมัน จิตใจมันทำด้วยอะไรไม่รู้
บก
เก้าเก้าเนี่ยร้อยเว้นเนาะ
เรียงไปจากมากไปหาน้อยแล้วก็
ตอนนี้ เดี๋ยวเขา
ส่งไป มันจะ
ที่ยังไม่ครบสิบแปดปีบริบูรณ์เนาะ
นะตามตามโครงสร้างนั่นแหละ
ต้องการสอบปากคำนี่ต้องใช้ทีมสหวิชาชีพ
มันถึงจะถูกต้อง เมื่อส่งขึ้นไปแล้วว่าเราทำอย่างไร
ร่วมกัน ดังนั้นก็บ่
นะมันมีคำตอบชัดเจน เราก็จะได้ตอบคำถาม
บ่ เอ่อบ่
ผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรจิตอาสานะครับ
เนาะ เออ
เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรขั้นพื้นฐานนะครับ
ครับ เขา
เราได้เครือข่ายครับ
จำได้นานอยู่เขาสายตาพอเห็นแป๊บเดียวเพิ่นก็
ก็มีทั้งฝ่ายปกครองนะครับ หน่วยงานภาครัฐมีทั้งผู้นำ
ตีผมเลยครับ
องค์กรเครือข่ายต่างๆนะครับ
อ่าแต่คนที่ตีสำคัญเนาะ
คือหลากหลายอาชีพนะครับแล้วก็หลากหลาย
แต่มามานำกันมาสี่คน
ผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งครับ
ในเรื่องของอายุ
ผู้ชาย
โอ้จัก อันลุกไปนั่งบังเอิญนะครับเรื่องตำรวจตรวจที่เกิดเหตุ
เอาบอกว่า เออเอาตัวนั่งอยู่ไสตอนนั้น
ครับแล้วก็เข้าบริเวณนี้
บัดนี้ตัวตัวนั่งอยู่ไสลูกอะ
ผมก็ยืนพิงเล่นโทรศัพท์
เอายืนนั่งนะยืนนั่งโทรศัพท์อยู่
เขาเนี่ยครับ
ยืนแบบนี้เล่นบ่
แบบนี้เลยครับมาน่าจะย่างลงมาแหละครับย่างมาย่างมาว่าตีนเฮาบ่เพราะตอนนั้นน้องน่าจะเคลียร์
มันก็ย่างเข้ามาพุ่นเลย
เพราะเขาก็คุยกันผมเลยผมกับว่าถ่ายผมก็ เกิดวันที่ยี่สิบสองครับน่าจะเป็น ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับที่ว่าโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
เราไปทำอะไรตรงนั้นครับ
เอ่อ ไปวิ่งออกกำลังกายครับอยู่สถานที่กุดน้ำกินครับเมืองกาฬสินธุ์ แล้วก็ วิ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับมา น้องผู้หญิงสองคนกับผู้ชายหนึ่งคนครับ ที่ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับผมใช่ไหมครับ เขาน่าจะมีเรื่องอะไรกับผู้ชายกลุ่มนั้นมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วแล้วก็เขาก็เคลียร์คุยอะไรกันไม่ได้พูดถึงผมผมก็เดินออกห่างมา มายืนเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวครับ แล้วสุดท้ายเขาก็แบบ เคลียร์ใกล้จบแล้วใช่ไหมครับเขาก็ มีคนนึงเดินบอกมาว่า แบบเหมือนข้องหรืออะไรเงี้ยครับมีมีปัญหา เหมือนจะหาเรื่องครับแล้วก็เดินมาหาผมเขาบอกว่า ต่อยกันไหมอะไรประมาณชกกันไหมเข้ามาหาเรื่องครับ แล้วก็ผมผมตอบว่าอ่าไม่ครับไม่ครับพี่ เขาก็ต่อยผมเลยครับ คือข้างหนึ่งเขาน่าจะแบบ ใส่สนับสนับมือไว้ข้างหนึ่งในถุงเสื้อครับ
แล้วเขาต่อยเรากี่คน
คนเดียวครับสนับมือเหล็กน่าจะ เขาน่าจะถนัดซ้ายครับใส่ผมเลย
มีเรารู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักครับ
เราเจ็บตรงไหนบ้างครับ
อ่าตรง ตาแล้วก็แถวแถวนี้ครับบริเวณหน้ากับหัวครับส่วนหัว เย็บ อ่านะครับเปิดให้ไหมครับ ตาตาดูไหมครับ
อะไรเป็นผู้หญิงไหมหรืออะไร
อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมไม่ได้สนิทกับพวกน้องมาก แค่แค่รู้จักผ่านจากน้องที่สนิทครับ คือ จากที่ว่าโดนต่อยเสร็จเลือดก็อาบมาครับ แล้วก็ผมก็มีสติเพราะมือที่ว่าตอนนั้นโดนต่อยผมถือโทรศัพท์ไว้กับแอร์ใช่ไหมครับ ผม <laughs> ปล่อยไม่ได้ปล่อยครับโดนตีแล้วไม่ไม่หล่นเลย ก็มีสติเพราะผมไม่รู้จักเขาผมต้องถ่ายวิดีโอเก็บหลักฐานไว้เพราะ กลัวไม่มีหลักฐานครับ
เราเราถ่ายวิดีโอเขาเลยเดินมาหรือไง
อัน เขาตีเสร็จแล้วเขาก็ คนที่ว่าตีน่าจะไปก่อนมั้งครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะเลือดมัน บังลูกตาครับมันเลือดออกเต็มเลย ข้างหนึ่งผมก็มัวๆผมก็ถ่ายคลิปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เสียใจมากค่ะเพราะว่าลูกบ่เคยเฮ็ดอิหยังที่ที่ผิดใจแม่ลูกคนนี้ เข้าโรงเรียนทุกโรงเรียนมีใบ เขาเรียกใบอิหยังใบแม่ที่ภูมิใจ ไปเป็นฮอดศิลปินแห่งชาติไปเข้าโรงเรียนชายไปโรงเรียนมาเข้าสถาบันโรงเรียนไอ้เทคนิคบ่ลูกเทคนิคนี่ค่ะก็บ่เคยมีหยังสิปกป้องให้แม่ให้จิตใจแม่นี่สิมีแต่เฮ็ดให้แม่ร่าเริงแม่สบายมันแม่ป่วยโรงพยาบาลตายคืนแม่ก็คืนญ้อนลูกเพราะว่าผู้นี้ดูแลแม่
แม่ลูกเราเกเรไหม
บ่ค่ะบ่เคยนี่คนผู้นี้สอบถามตั้งแต่หลวงตาจนฮอดสถาบันหม้องโรงเรียน
อืมปกติ
ทุกโรงเรียน
ปกติเป็นคนยังไงลูกชาย
เป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกอย่างคนที่ด้อยโอกาสทั้งๆที่เจ้าของพ่อแม่บ่มีหยังแต่เพิ่นก็ให้โอกาสคนอื่นไปโรงเรียนครูสิแจกของสิจ่ายหยังก็ช่างอาจารย์ครับคุณครูครับผมบ่รับครับเพราะหยังบ่รับลูกเจ้าของก็ยากจนคือกันอันน้องเขาแฮ่งบ่มีพ่อมีแม่อยู่นำพ่อบ่มีพ่อมีแม่อยู่กับตากับยายผมสิยกให้น้องครับผมต้องเสียสละคนผู้นี้เสียสละทุกอย่าง
วัน
สำหรับคดีนี้นะครับ เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนเราได้รับแจ้งประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา อ่า ก็ได้ส่งตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ คือน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไปพบแพทย์นะครับ พบแพทย์ จากนั้นก็ได้สั่งให้ชุดสืบสวนเลยครับ ลงพื้นที่นะครับ ได้รายงานผมให้ผมทราบว่าวันนั้นเลยว่ามี มีเหตุนะครับ เด็ก เด็กเยาวชน อายุ สิบเจ็ด ปีถูก อ่า ถูกทำร้าย อ่า ด้วยสนับมือ โดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ที่กุดน้ำกินนะครับ ผมก็ได้ให้ชุดสืบสวนที่เข้าเวรวันนั้นลงนะครับ ลงทำการสืบสวนนะครับ โดยกำหนดแนวทางสืบสวนคือ อ่า ความขัดแย้งนะครับ ระหว่าง อ่า ผู้ที่ถูกกระทำกับ กับ อ่า ที่เคยมีเรื่องขัดแย้งกัน แล้วก็เรื่อง อ่า ความขัดแย้งที่เกิดตอนในขณะที่เกิดเหตุนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มของผู้ถูกกระทำนี้ก็มีอยู่ สี่ คน ส่วน เอ่อ ผู้ก่อเหตุนี่มาเป็นผู้ชาย สี่ หญิงหนึ่ง ประมาณ ห้า คนนะครับ ที่ข้อมูลที่ได้รับมา ฉะนั้นนะครับ ก็ตอนนี้แนวทางสืบสวนก็หนึ่งความขัดแย้งเดิม อันที่สองความขัดแย้งที่เกิดภายในวันนั้น เห็นว่าเพราะได้ข่าว เอ่อ ทราบว่ามีการบิดรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องใส่กันนะครับ แล้วก็มีการท้าทายกันนะครับ
คิดว่าจะได้ตัวเร็วไหมครับ
ก็คงไม่นานครับ เพราะว่า เอ่อ เรามีประวัติผู้ที่ก่อเหตุในลักษณะนี้ในพื้นที่โดยเฉพาะสวนสาธารณะกุดน้ำกินนี่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยนะครับ มีประวัติอยู่แล้ว มีประวัติผู้กระทำผิดนะครับ